สวัสดีครับเพื่อนวันนี้ผมอยู่ที่โครงการบ้านสวนริมบึงนะครับ วันนี้พาเพื่อนมาชมโครงการบ้านสวนริมบึง หลังจากเราขายหมดแล้วเราก็ดูแลลูกค้ากันนะครับ มีวันนี้มารดน้ำต้นไม้มาทำกับข้าวแล้วก็ ทำอะไรกันปิกนิกที่โครงการครับ เพราะว่าการมีที่ดินที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากครับ ประมาณสัก ไม่ถึงร้อยโลครับ เราสามารถมาปิกนิกที่โครงการได้แล้ว นี่ครับบรรยากาศช่วงประมาณหกโมงเย็น นี่บ้านก็เตรียมขึ้นแล้วครับ ลูกค้าทำบ้านเสร็จแล้ว สองหลัง หลังนี้ก็เป็นบ้านนอกดาวน์ นี่ถนนหน้าโครงการกว้างเจ็ดเมตร ตรงนู้นก็จะเป็นบ้านหรูนะครับ เป็นบ้านหรูหลังละยี่สิบล้านนะครับ หลังนู้น ที่ดินของเราก็เลยก็ปรับราคาขึ้นทุกปีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมข้างในครับ ไปกันเลย โอเค ผมพาไปชมแปลงข้างในเลยนะครับ กลางวันก็มาดูแลให้ลูกค้า หลังจากขายที่เสร็จหมดแล้ว มี ปลูกต้นไม้ให้ลูกค้าด้วย ตรงนี้จะทำบ้านนะครับ แล้วก็ข้างหลังจะเป็น จะเป็นอ่าพืชผักที่เราเตรียมไว้ให้ลูกค้า นี่ก็จะเป็น ตะไคร้นะครับ ตะไคร้ที่เราปลูกให้ลูกค้า แล้วก็มีใบมะกรูด ก็มีสลัด แล้วก็มีต้นมะพร้าวด้วยครับ ถัดมาก็จะเป็นต้นชมพู่ แล้วก็ต้นขนุนครับ แล้วก็จะมี นี่ครับ ใบกะเพราแล้วก็ต้นกล้วย แล้วก็มีต้นแค เนี่ยครับเราก็ดูแลก็ใส่ใจลูกค้า หลังจากขายที่เสร็จแล้วก็ มารดน้ำมา ดูแลให้ลูกลูกค้าที่ซื้อที่ดินกับเรา โอเคครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย